เรื่องของ PA นะครับเอาซะว่าเรามาแชร์กันครับคุณครูเรามาแชร์ประสบการณ์ผมทำแบบนี้ท่านทำแบบนี้แล้วเรามาแชร์หาจุดกึ่งกลางประมาณนี้นะครับ คือในเรื่องของ PA นะครับ PA จะมีอยู่ PA 4 PA 1 PA 2 PA 3 และ PA 4 นะครับ ในตัว PA 4 นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละเชื่อว่าทุกคนคงเคยเขียนมาแล้วนะครับซึ่งตัว PA 1เนี่ยก็จะมี เป็นของตำแหน่งครูนะครับแล้วก็แยกวิทยาฐานะนะครับผมจะพูดในส่วนของที่ยังไม่มีวิทยาฐานะนะครับ PA 1จะมีอยู่2ส่วนเดี๋ยวผมขอพูดส่วนที่2ก่อนนะครับ ส่วนที่2คือการทำประเด็นท้าทายครับคุณครู วันนี้คุณครูมีประเด็นท้าทายแต่ละบุคคลแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่1การระบุปัญหาคุณครูอาจจะได้ 4-5 ข้อคุณครูก็เลือกมาสักหนึ่งปัญหา อย่างเช่นว่าประเด็นท้าทายสมมติว่าเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เราก็เอานั่นแหละครับมาเป็นประเด็นท้าทายประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการอ่านเขียนของนักเรียนชั้นม.1 ม.2 ม.3 ก็ว่ากันไปนะครับสภาพปัญหาของผู้เรียนเป็นยังไง บรรยายสัก 4-5 บรรทัดก็ได้ครับคุณครู คุณครูจะไปดึงเอา Learning Loss เข้ามาเกี่ยวเอาโควิดเข้ามาเกี่ยวก็ได้ครับ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นจากการคาดหวังเชิงปริมาณนักเรียนทั้งห้องครับ30 คน 40 คนได้รับการพัฒนาตามรูปแบบ อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้คือเรามาพูดแล้วก็เอาหลักไว้ก่อนนะครับซึ่งถ้าจะพัฒนากันจริงๆ คุณครูต้องมีโน้ตบุ๊กแล้วก็ต้องทำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เรามาแลกเปลี่ยนเอาความตระหนักของการทำ PA ดีกว่านะครับเอาอย่างนั้นดีกว่า ส่วนเชิงคุณภาพนะครับจากเด็กม.1 30 คนเนี่ยเด็กจะได้อะไรคิดออกมาเป็นร้อยละ ในส่วนที่ผมทำนะครับผมเอา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาแผน3 ปี 5 ปี ในนั้นจะมีค่าเป้าหมายของโรงเรียนอยู่ ใช่ไหมครับเวลาที่เราคิดร้อยละคุณภาพอย่างเช่นว่าผู้เรียนมีทักษะการคิดคำนวณ ระดับชั้นม.1 ร้อยละ 95 ขึ้นไปในปี 65 สมมุตินะครับในแผนพัฒน์ของโรงเรียนที่กำหนดไว้ค่าเป้าหมายผมก็เอาตัวนั้นแหละครับเพราะว่าเวลาสรุปผลที่เกิดขึ้นมันจะได้มี background มันจะได้มีตัวที่ไปอ้างอิงหน่อยถ้าสมมุติว่าบางทีเราอ้างอิงว่าผู้เรียนเกิดการพัฒนาร้อยละ70เราตั้งไปเลยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีอะไรมาอ้างอิงครับมันจะเป็นเหมือนลอยๆผมก็เลยเอาค่าตรงนั้นมาอ้างอิง นะครับ จบแล้วครับส่วนที่2ที่ผมเอาส่วนที่2มาให้คุณครูดูก่อนเพราะว่าคุณครูจะได้มีปัญหาเพื่อที่จะไปเขียนในส่วนที่1นะครับส่วนที่1ก็จะมีอยู่2ส่วน ส่วนแรกคือภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่งคุณครูต้องไปดูว 21/64 นะครับ /64 ไม่ใช่ว 21 ที่เป็นวิทยาฐานะนะครับ คือตัวนี้ครับ ภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำไมต้องมาดูตัวนี้เพื่อที่คุณครูจะได้เอามากรอกลงในภาระงานที่กคศเขากำหนด มีอะไรบ้างหลักๆเลยชั่วโมงสอนตามตารางสอน งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ งานพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษางานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นถ้าเป็นไปได้ก็ออกคำสั่งไปเลยครับ นะครับ ออกคำสั่งไปเลยคุณครูอมรมีภาระงานตาม4ข้อนี้ จะเพิ่มก็น่าจะได้แต่อย่าให้ลด4ข้อนี้เพราะอะไรเพราะถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปภาระงานตามที่กคศกำหนดคุณครูจะไม่มีเลย แล้ว PA คุณครูก็จะตกตั้งแต่ภาระงาน ไม่มีสิทธิ์เลยครับไม่มีสิทธิ์อะไรบ้างสิทธิ์3สิทธิ์ สิทธิ์ที่จะขอมีขอเลื่อนสิทธิ์ที่จะ ขึ้นเงินเดือน สิทธิ์ที่จะคงวิทยาฐานะเพราะว่าคุณครูขาดคุณสมบัติตรงนี้ไปแล้วนะครับฉะนั้นว 21/64 นะครับย้ำทับ64ในนี้จะบอกไว้หมดเลยว่าภาระงานที่คุณครูต้องมีนะครับการสอน จะต้องมีกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับลองเช็คดูซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่พลาดกันหรอกครับครูเราสอนเยอะครับเดี๋ยวนี้ เสร็จปุ๊บนะครับ ส่วนที่1เนี่ยส่วนที่2ตรงนี้สำคัญเลยตอนนี้เรามีภาระโทษทีครับเรามีประเด็นท้าทายแล้ว เราจะจัดการเรียนการสอนยังไงให้มันไปเข้าประเด็นท้าทาย นะครับตัวนี้ถ้าคุณครู
เดี๋ยวนะแป๊บนึงก็แสดงว่าเราจะต้องทำในส่วนของข้อตกลงประเด็นท้าทายก็คืออยู่ในข้อตกลงส่วนที่2นะเข้าใจตรงกันนะครับแสดงว่าทุกคนจะต้องเอา
ครับ ครับ
ทดสอบจะต้องหาปัญหาให้ได้ประเด็นท้าทาย
ใช่
การที่จะได้ประเด็นท้าทายเมื่อกี้ก็คือขั้นตอนเมื่อกี้5ตอนเมื่อกี้นะเราต้องทำตรงนี้ก่อนเราถึงจะได้รู้ว่าประเด็นท้าทายตรงนั้นเราคืออะไรใช่ไหมแล้วเรามาเขียนลงแล้วไปทำในส่วนที่ หนึ่งให้มันสอดคล้องกัน
ครับ
ให้มันสอดคล้องกันนะครับผมเนาะ
ครับขอบพระคุณท่านผู้ในการนะครับ
ก็ ถ้าตัวที่อาจารย์ทำเมื่อกี้เป็นท้าทายเลยนะมองเห็นยังอ่ะเชิญ
ครับอันนี้ก็เป็นแนะนำนะครับจะเรียกว่าแนะนำไหมเป็นแชร์ดีกว่าบางท่านอาจจะถนัดทำส่วนที่1ก่อน แต่พอผมทำไปแล้วผมมองว่าถ้าเราทำส่วนที่2ก่อนเราจะมองงานที่จะทำให้มันมาเข้าประเด็นท้าทาย นะครับอันนี้จะเป็นประมาณนี้ ส่วน ตัวแต่ละด้านที่คุณครูจะต้องทำนะครับใน PA 1เขาจะเขียนกว้างมากเลยบอกว่าด้านการจัดการเรียนรู้ต้องทำอะไรบ้างแต่ตัวที่จะชี้วัดคุณครูได้ว่าต้องทำอะไรบ้างจะอยู่ใน PA 2ครับ PA 2หน้า76ในคู่มือท่านต้องมีคู่มือนะครับ ท่านต้องมีคู่มือ PA นะครับ หน้า 76 ครับ นี่เห็นไหมครับ การจัดการเรียนรู้จะมีอยู่ 8 ด้าน แล้วทำยังไงจะให้ครบ 8 ด้าน
อ่านตัวแรกชี้แจงหน่อยเนี่ย
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเอาเนี่ยไอ้ 1.1 เนี่ย 1.2 1.3 ไปใส่ในตารางตรงนี้ก่อน นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเอาภาระงานขออภัยตัวชี้วัดตรงนี้
เอาแบบข้อความเลยใช่ไหมเนาะ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เราก็ทำอย่างนั้นใช่ไหมคุณครูเราทำอยู่แล้วใช่ไหม
ผมจะเอามา 8 ตัวก่อน เพื่ออะไรเพื่อที่ให้มันครบครับ เราจะได้เขียนครบ เสร็จแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
เวลาไปทำจะได้ทำ
ครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คล้ายๆกับประเด็นที่คุณครูไปสร้างเป็นประเด็นท้าทายครับ ตรงนี้ครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง
อ๋อเอาจากส่วนที่สองใช่ไหมเนาะ
ครับผม เขียนให้สอดคล้องกับ PA 2นะครับ อันนี้พูดรูปแบบรวบรัดมากเลยนะครับ การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรมีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพโดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น
ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ไปใส่
ข้อที่ 2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้คืออะไรครับคุณครู
ก๊อปปี้ไปใส่ก่อนก๊อปปี้ไปใส่ก่อนในช่องนั้นก๊อปปี้ให้เขาเห็นหน่อย
ครับ คือตัวนี้เลยครับ คือวิเคราะห์หลักสูตรเลยครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่วิเคราะห์หลักสูตร PA 2 เราก็ เรียบร้อยตั้งแต่ต้นเลยครับ นะครับ ครับ PA 2 ก็เรียบร้อยตั้งแต่ต้นเลย ในกระบวนการวิเคราะห์หลักสูตรนะครับ ตามแนวทางของเราก็จะมีอยู่ 9 ตาราง แต่รวบรัดให้นะครับ
ได้แค่หนึ่ง
ตารางตัวนี้ที่ผอ.มีตัวอย่างเดี๋ยวเราจะไปเติมเต็มในช่วงหลัง ไม่ต้องห่วงครับ9ตารางมีอะไรบ้างครูยังงงน้องพูดบอก9ตารางเนี่ยตอนแรกผมบอก9ตารางผมก็งงพอไปดูอ๋อ
แล้วกิจกรรมที่คุณครูขออนุญาตครับกิจกรรมที่คุณครูเอามานำเสนอ ถ้าไม่ผ่านกระบวนการวิเคราะห์หลักสูตรคุณครูจะไม่รู้เลยว่ากิจกรรมที่คุณครูทำมันสอดคล้องกับตัวชี้วัดไหมเพราะตัวที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์หลักสูตรจะอยู่ที่ตารางที่3ครับ ตารางที่3จะวิเคราะห์อะไรบ้างวิเคราะห์ความสัมพันธ์มาตรฐานตัวชี้วัดสมรรถนะคุณลักษณะอนุประสงค์ แล้วจะเกิดทักษะอะไรบ้างนะครับอันนี้มีอยู่ในตัวฟอร์มนะครับคุณครูเอาไปแล้วก็ทำได้เลยนะครับ แล้วทักษะการคิดจะมีอะไรบ้างการคิดพื้นฐานคิดเป็นแกนคิดชั้นสูงเราก็เอามาใส่กรอบตรงนี้ครับส่วนคำอธิบายสมมุติว่าทักษะการคิดตัวแรกคือการระบุก็เอามาเขียน นะครับตัวทักษะการคิดตัวที่สองคือวิเคราะห์เอามาเขียนออกแบบเอามาเขียนทดสอบเอามาเขียนใช้ความรู้เอามาเขียน ถ้ามันมีอีกตัวหนึ่งเป็นระบุให้มาเติม2ครับ ถ้ามันมีอีกตัวหนึ่งใช้ความรู้ให้มาเติมเป็น2ครับ พอจะนึกออกใช่ไหมครับเพื่อที่จะหาความถี่ของตัวชี้วัดแล้วเอาไอ้ความถี่ตรงนี้เลยครับอันนี้คือรูปแบบของผมนะครับคุณครูอาจจะมีรูปแบบหนึ่งแล้วผมจะเอาไอ้ความถี่ตรงนี้เลยครับมาจัดลำดับความสำคัญอันไหนที่ความถี่มันเยอะ ให้ชั่วโมงสอนให้น้ำหนักมันลงไป
อมร มาที่ตะกี้มาที่ความถี่อย่างนี้นะอาจารย์ที่คุณครูอมรพูดเดี๋ยวว่าไอ้ถ้าเจอระบุ2เนี่ยมาใส่2หมายความว่าเรานับจากตัวชี้วัดนี่นะนี่ วิเคราะห์ระบุออกแบบทดสอบใช้ความรู้ใช้เทคโนโลยีประเมินรวบรวมพัฒนาพวกนี้เป็นข้อความจากตัวชี้วัดแต่ละกลุ่มสาระของใครของเรา เนี่ยที่ครูอมรพูดนั่นหมายความว่าพอครูอมรพูดถึงความถี่
เชื่อมโยงต่อ
มันจึงมาอยู่ที่ความถี่นี่เห็นไหม นี่ความถี่ตรงนี้โอเคโอเคเชิญ
เดี๋ยวท่านตอนนี้มันเชื่อมโยงกับสมรรถนะตรงนี้ลงแนวดิ่งเชิญ
แล้วตัวครับ แล้วตัวที่เป็นเทาๆจริงๆผมทำเทาทึบไปนะครับ เพราะว่าในตัวสาระที่4มันจะมีออกแบบกับคิดคำนวณ ผมก็เลยคิดต่อเลยว่าถ้ามันเป็นไปได้ เอา2ตัวนี้มาบูรณาการกันเลย นะครับ เพราะว่าตอนที่สอน มันอยู่ประถมนะครับแล้วมันจะสอนไม่ทันเอาตัวชี้วัดแต่ละตัวมาบูรณาการกันเกิดเป็นตัวชี้วัดเดียวแล้วสอนตามนั้นเลย นะครับอันนี้คือแนวคิดที่จะทำแต่ยังไม่ทำครับ
เติมหนึ่งอมร ท่านอาจารย์จะต้องทำเป็นแนวดิ่งให้เสร็จเด้อ ชี้ลูกศรชี้ด้วยอมรลูกศรชี้ทำเป็นแนวดิ่งให้เสร็จเลยแต่ละตัว เนี่ย
ขออนุญาตอย่างนี้อาจารย์ที่อาจารย์เห็นสมรรถนะ ในหลักสูตรมันมี5สมรรถนะเราไปเอาตัวสมรรถนะมาทีนี้ มันจะเป็นสมรรถนะใดบ้างเนี่ย ก็เรารู้ว่ามันมี สมรรถนะในด้านการสื่อสาร ด้านการคิดการแก้ปัญหาทักษะชีวิตและเทคโนโลยี เราก็รู้ว่าไอ้วิเคราะห์นี่มันอยู่การสื่อสารอย่างนี้เราไปดูไอ้ระบุเนี่ยมันอยู่การคิดอย่างเงี้ยเราก็ไปดูว่าไอ้ออกแบบเนี่ยมันอยู่การแก้ปัญหาอย่างเงี้ย มันตรงตัวไหนก็ในลักษณะเดียวกันไอ้คุณลักษณะคุณประสงค์ใน8เรื่อง เรื่องที่1ก็เรื่อง <coughs> เนี่ยนะการซื่อสัตย์เราก็ไปดูว่าเราสอนสมมติว่าเรื่องนี้เรื่องวิเคราะห์เนี่ยอยู่ในสมรรถนะการสื่อสารแล้วเราก็ไปดูว่า ในการวิเคราะห์เนี่ยมันไปตรงกับคุณลักษณะด้านความซื่อสัตย์ก็ใส่ความซื่อสัตย์ลงไปวินัยใฝ่การเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทยและมีจิตสาธารณะทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหลักสูตรแค่นั้นโอเคเชิญ
ครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตข้ามการวิเคราะห์หลักสูตรไปซะก่อนนะครับขึ้น PA 3ครับทีนี้นะครับเอาเป็นว่าคุณครู จะต้องวิเคราะห์หลักสูตรและเขียนแผนเพื่อที่จะตอบ PA 1ให้ได้ นะครับ PA 2อันนี้เป็นตัว ที่ผมเอา PA 2มาให้ดูเพราะว่าคุณครูจะได้รู้ว่าต้องเขียนอะไรบ้างแล้ว PA 2จะเป็นกรรมการแต่ละคน แค่นั้นครับ PA 2 PA 2จะเป็นกรรมการแต่ละคนที่โรงเรียนตั้งครับมีทั้งผู้อำนวยการเป็นประธานบุคคลภายนอกที่เป็นผู้ส่งอีก2คน นะครับสังเกตดูว่าเขาจะมีกรรมการแค่คนเดียว เสร็จปุ๊บ PA 3ไม่มีอะไรครับคุณครู PA 3หน้า103 PA 3จะเป็นแบบสรุป ประเด็นท้าทาย นะครับกรรมการแต่ละคนที่ให้คะแนนมา100คะแนนแบ่งเป็น60 40แต่ละคนให้เท่าไหร่บ้าง อันนี้จะต้องไม่ต่ำกว่า70%เพื่อที่จะผ่านประเด็นท้าทายหรือ PA นึกออกใช่ไหมครับ PA 1คือประเด็นท้าทาย PA 2คือกรรมการทั้ง3คนนะครับ จะต้องมาประเมินรายบุคคลเสร็จปุ๊บคะแนนจะมาอยู่ใน PA 3ตรงนี้ครับ PA 3โดยมีกรรมการลงชื่อ3คน เสร็จปุ๊บต่อไปที่ PA 4
เดี๋ยวนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้คุณครูปรบมือให้ท่านผู้อำนวยการเรียนหน่อยปรบให้หน่อยเร็ว เพราะว่าท่านผู้อำนวยการเรียนกำลังพาท่านทำ PA 3อ๋อไอ้เจ้าประเด็นท้าทาย หมายเห็นยัง ตรงนี้ที่ท่านอาจารย์นี่ที่มีผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นวิทยากรก็คือพาท่านฝึกทักษะพัฒนาตนเองเรื่องของประเด็นท้าทายใช่ไหม เพียงแค่หนึ่งตัวชี้วัดใช่ไหม ส่วนคุณจะไปทำเรื่องอื่นก็เรื่องของคุณแต่เลือกเพียงหนึ่งตัวชี้วัด เพราะนั้นเวลาท่านอาจารย์ทำงานอะไรก็ตามกันแล้วแต่เมื่อมีประเด็นท้าทายท่านอาจารย์ขอเปลี่ยนประเด็นท้าทายจากผู้อำนวยการเรียนได้นะ ใช่ไหม เพราะว่าในอำนาจอยู่ที่ผู้อำนวยการโรงเรียน เพราะนั้นขอเปลี่ยนได้ตามประเด็นท้าทายเชิญ
ครับเสร็จปุ๊บเราได้ PA 3ว17กับว21จะมาโผล่ในตรงนี้ครับคุณครู นะครับมีอะไรบ้างหน้า105คุณครูก็ลองไปศึกษาดูนะครับ เนี่ยว17นะครับที่เขาบอกว่าเอาผลเข้ามาใส่ครับ
ตัวที่คุณครูมรพูดเนี่ย คงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะ
ครับ
ถ้ามันเริ่มวันที่1 ตุลา 65เนี่ยไม่มีอะไรแล้วก็เป็น PA อย่างเดียวต่อ
เสร็จปุ๊บเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดหนึ่งถ้าใครมีหลักเกณฑ์การพร้อมเชี่ยวชาญ อาจารย์ผ่าน เพียงหนึ่งวงรอบ ถ้าหลักเกณฑ์เข้านะ ขอเชี่ยวชาญผ่าน PA เพียงหนึ่งรอบในปี 2565 เสร็จปุ๊บผ่านการประเมิน70%ใช่ไหมจากกรรมการท่านอาจารย์ก็เขียนคำขอ การประเมิน ด้านที่3เชิญ
แล้วสุดท้าย PA4 จะเป็นเรื่องของการประเมินคลิปวิดีโอ นะครับสรุปแล้วส่วนที่คุณครูจะต้องดูและจะต้องเคลียร์เลยคือการเขียนข้อตกลงหรือว่าประเด็นท้าทายอย่างที่ผมบอกครับแนะนำใส่ไปเลยครับประเด็นท้าทายก่อน ตรงนี้ครับ เพื่อยกระดับอันนี้เป็นของผมที่เขียนไว้นะครับยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและก็ฝึกทักษะนักเรียนไปในตัวแนวทางที่ผมทำก็เพราะว่าโควิด แล้วเด็กไม่รู้จะเรียนยังไงก็เลยฝึกทักษะการแก้ปัญหาให้กับเขาไป5ขั้นตอนให้เขารู้ว่าถ้าเกิดแบบนี้ไปคุณจะทำยังไงนะครับอันนี้คร่าวๆสรุปแล้วนะครับ PA ไม่ยากถ้าเราจับหลักถูกแนะนำว่าเป็นเขียนประเด็นท้าทายก่อนแล้วเราค่อยมาเขียนงานเอา8ข้อมาเรียงกันเลยแล้วใน8ข้อผู้เรียนจะเกิดอะไรขึ้นโดยใช้อะไร ก็ชุดฝึกแบบฝึกหรือใบงานที่คุณครูออกแบบในตารางที่3นั่นแหละครับ PA ง่ายๆครับประมาณนี้ครับ
เติมนิดนึง ใครเป็นครูผู้ช่วย ยกมือ ใครเป็นครู ครูผู้ช่วยครูผู้ช่วยมีไหม ไม่มีใครเป็นครู ต้องไปดูมาตรฐานครูนะ มาตรฐานครูเลย อัญเชิญมาตรฐานครูมาดูเพื่อเขียนเข้าPA1นะ เสร็จปุ๊บขึ้นมาดิ มาตรฐานครูอันเดียวกันใช้ได้ตั้งแต่ครูชำนาญการชำนาญการพิเศษครูเชี่ยวชาญครูเชี่ยวชาญใช้เหมือนกันหมด ต่อไปใครเป็นครูชำนาญการ ยกมือ ก็ไปดูมาตรฐานวิทยาฐานะชำนาญการนะ ไปดู ห้ามไปดูแต่ถ้าท่านต้องการสูงขึ้นจากชำนาญการขึ้นเป็นเชี่ยวชำนาญการพิเศษท่านก็เขียนเป็นชำนาญการพิเศษได้ แล้วถ้าท่านต้องการเขียนเป็น เชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยมอนผมให้เป็นเขียน PA เข้าสู่เชี่ยวชาญพิเศษนะ ท่านก็ไปดูเขียนเป็นมาตรฐาน วิทยานะเชี่ยวชาญพิเศษ ตามการอะไรสร้างการเปลี่ยนแปลงมองเห็นยัง เพราะฉะนั้นในตัวของครูจะต้องดูมาตรฐานตำแหน่งครูกับมาตรฐานวิทยาฐานะที่ตนเองดำรงอยู่แต่เขียนสูงกว่าเดิมได้อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องรอใครแต่มาจากงานที่ท่านเขียนทำเองที่ห้องเรียนนะครับเชิญ
ครับก็โอเคช่วงเช้า